ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ วันนี้ใส่แว่นมาเลย คือวันนี้จะมารีวิวตามหัวข้อนะคะ 1 คืออุปกรณ์ เกี่ยวกับการแต่งหน้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ อย่างที่2คือฝากเรื่องใครอยู่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย จะฝากซื้อกระเป๋าใบหนึ่งอะค่ะ ถ้าเขากลับไทยแล้วก็เดี๋ยวก็ส่งมาไปรษณีย์หรือนัดรับก็ได้นะคะ ก็ฝากหน่อยนะคะ ใครอยู่สิงคโปร์หรือว่ากำลังจะไปสิงคโปร์หรือกำลังจะกลับอะไรเงี้ยก็ช่วยบอกนิดนึงเนาะอยากได้มากเลยแต่ว่า pre-order มีความรู้สึกว่ามันบวกไปนิดนึงอะก็ไม่นิดแล้วก็บวกเยอะอยู่โอเคค่ะมาดูกันว่าจะรีวิวอะไรวันนี้ นี่ค่ะอุ้ย คือถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวเกินไปหน่อยก็คืออันนี้จะเป็นแปรงแต่งหน้า32ชิ้นนะคะแล้วก็ มาดูกันว่า32ชิ้นเนี่ยมีประมาณไหนบ้างก็จะมีแบบเนี่ยแปรงแต่งหน้าทั่วๆไปเดี๋ยวก็จะรีวิวอีกทีนึงนะคะแล้วก็เป็นแปรงเหมือนกันหัวแบนๆหัวตัดอะไรเงี้ย นี่คล้ายๆกันอะไรเงี้ย ทาลิปมีคือมันมีครบ มันมีครบหมดเลยค่ะก็ มาดูกันว่า32ชิ้นเราจะใช้ได้สักกี่ชิ้นนะคะอันนี้อย่างแรกเลยคือเอาไว้แบบเอาไว้ปัดหรือเอาไว้แบบ อุ๊ยเลอะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรเงี้ยแต่ถ้าใหญ่ไปมันมีอันเล็กอีกอันนึงมันมีอันเล็กเป็นอันแบบนี้ เอาไว้ปัดได้เหมือนกันนะคะคนละไซส์กันเลยอันที่2ต่อมา ใช้ได้แล้ว1อัน อันที่2เป็นปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มก็ปกติปัดแก้มนะคะ อันที่3ก็คือจะอันเล็กกว่าปัดแก้มมาหน่อยจะเอาไว้ bronzer นะคะ อันที่4อันนี้เป็นแปรงไฮไลท์นะคะ เอาไว้ไฮไลท์ สีชมเฉพาะสีชมพู แปรงไฮไลท์มี2อันนะคะ เดี๋ยวบอกอีกอันนึง มีสีชมพู อันนี้เฉพาะไฮไลท์เฉพาะสีชมพูเฉพาะช่วงหน้าแก้มอย่างนี้นะคะ ต่อมาอันนี้เหมือนกันแต่เป็นหัวตัดนะคะ เอาไว้สไลด์ดั้งนะคะ ต่อมาเป็นแปรงลงรองพื้น แล้วก็แปรงแต่งหน้า4อัน แปรงแต่งตา4อันนะคะ แบนๆมันแยกจะแยกเป็นโทนสีอะค่ะ 4อันก็คือ4โทนคืออ่อนสุด สีอ่อน สีกลาง สีเหลือบเข้ม แล้วก็เป็นสีคัดเบ้าคือสีเข้มเลยนะคะ มันจะได้ไม่เพี้ยนกันเนาะ สรุปแล้วใช้ไปกี่อัน 4อัน 5 6 7 8 9 10 อันค่ะ โอเค ซื้อมา32ชิ้นนะคะ ใช้ได้แค่10ชิ้นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันอื่นเราก็มีไง อย่างอัน คือพวกนี้คือหาได้ในเซตนะคะ แต่พวกต่อไปนี้คือหาไม่ได้ในเซตต้องไปซื้อต่างหากนะคะ คืออันนี้เป็นแปรงหัวฟูๆหัวดินสออย่างนี้ ใช้ไว้ blend หรือว่าใช้ไว้คัดเบ้าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ต่อมา แปรงไฮไลท์อย่างที่บอก เมื่อกี้ไฮไลท์สีชมพูช่วงหน้าแก้มใช่ไหม อันนี้จะไฮไลท์ช่วงอันนี้เป็นแต่เป็นสีขาวนะคะ สีมันไม่เพี้ยน อะไรอย่างนี้ ต่อมาค่ะ เป็นแปรงลงรองพื้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็ไว้ลงรองพื้นเหมือนกัน แต่ว่าจะมาใช้อันหัวตัดนี้แล้ว เพราะว่าอันนี้มันอม base อมรองพื้นไว้นะคะ มันจะไม่ work เท่าไหร่ เดี๋ยวพอรอบนี้ซักก็จะเลิกใช้เก็บละ อันนี้ก็ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยอม แล้วก็พอเราใช้พวกเนื้อครีมแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะใช้รองพื้นเนื้อครีมแบบนี้มันจะ work กว่านะคะ กับการที่กดลงไปตรงๆแบบนี้แล้วก็หมุน แล้วก็พอมาลงหน้าเราก็แตะแตะแตะแล้วก็วนๆอย่างเงี้ยโอเคเลย แต่พอหลังจากลงรองพื้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีอุปกรณ์ตัวช่วยนึงคือฟองน้ำจิ๋วนะคะ ที่ซื้อมาจากสำเพ็งรีวิวไปแล้ว ก็จะเอามา จุ่มน้ำแล้วก็เอามาแบบ ทำให้มัน soft ลงนิดนึงนะคะ แล้วก็กลืนไปกับผิวหน้า ลองใช้ดูแล้วนะ หน้าใสเป็นสาวเกาหลีเลยพูดจริงๆ คือแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ คือขาวแต่ขาวไม่เวอร์ ขาวแบบเกาหลีที่ขึ้นเวทีแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้เลย สวยมาก แล้วก็ ต่อมาเป็นแปรงปัดแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะมี2อัน อันนี้คืออดีต อันนี้คือปัจจุบัน อดีตคือพอเราปัดแป้งฝุ่นหรือปัดแป้งธรรมดา ปัดแป้งฝุ่นน่ะ ถือว่าอันเนี้ยไม่โอเค เพราะว่าพอเราจุ่มปุ๊บ มันขึ้นมาติดเยอะใช่ปะ แต่พอพื้นที่สัมผัสที่จะโดนหน้าเราอ่ะ มันมีแค่ช่วงตรงกลาง ช่วงรอบๆมันไม่โดน เพราะฉะนั้นพอเราปัดปุ๊บ รอบๆหายหมดเลย โดนแค่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเปลืองค่ะ อันนี้จะเอาไว้ปัดพวกแป้งพับแทนนะคะ ส่วนอันนี้จะเอาไว้ปัดแป้งฝุ่น เพราะว่าเวลาเราจุ่มอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันโดนทั้งหน้า มันโดนทั้งพื้นที่ผิวมันอะ มันก็ work นะ ต่อมา นอกจากนั้นก็เป็นแปรงอันนี้ทำไมถึงต้องมีหลายอัน เพราะอันนี้คือซื้อมาก่อนหน้าที่จะซื้อ32ชิ้นนะคะ อันนี้เอาไว้ทา อายแชโดว์เนื้อครีม แล้วก็มี หัวตัดนี้นะคะ อายไลเนอร์อย่างที่รู้กันเนาะ แล้วก็อันนี้คือทาปากนะคะ ถามว่าในเซตมีไหมมีนะ พวกนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแปรงหัวแบนแบบนี้ คือซื้อมาก่อนหน้า 32 ชิ้นเหมือนกัน ก็จะเอาไว้ไฮไลท์สีขาว เฉพาะสีขาวนะคะ สีจะได้ไม่เพี้ยนกันเหมือนเดิม ไฮไลท์ช่วงโหนกคิ้วที่แต่งตานะคะ ก็ต่อมาอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้มันแถมมาจาก แปรงอายไลเนอร์สักอย่างค่ะ เอาไว้ทำ dolly eye นะคะ อ้อยง่วงและเพลียมาก ต่อมา อุปกรณ์นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเพชรเนาะ เพชร เอาไว้ติดเล็บก็ได้ เอาไว้ติดหน้าก็ได้นะคะ ซื้อที่สำเพ็งก็ ดูร้านให้ดีๆนะคะ มันจะมีซองซองละ 37 บาทเนาะ อย่าลืมนะ ซองละ 37 ถึง 40 บาท เกิน 45 อย่าไปซื้อนะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ สรุปแล้วก็ ก็มีแค่นี้อย่าลืมเรื่องที่เขาฝากไว้นะอย่างใครจะไปสิงคโปร์แบบนี้หรือว่าจะกลับมาจากสิงคโปร์อะไรเงี้ยขอฝากซื้อกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ถ้าใครได้ดูอยู่ เพราะว่า pre-order มันแพงเกินไปอยากได้มากเลย โอเคค่ะบ๊ายบายของชาวแอนคีดนะเขาอยากได้ไปละบ๊ายบาย